หลงมาวอนเอาขวัญหลานอ่อนน้อยทำทายาในวอนวันเจ้าไปตกลมและพ้นภัยควรเจ้าไปเดินไก่สมพงไข่และฟ้ากว้างควรเจ้าไปเที่ยวท้องหันไก่ก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะควร วันเจ้าไปอยู่กกบาทหลวงควรบางห้องก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้วันเจ้าไปเล่นน้ำแม่นาทีก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะควร วันเจ้าไปอยู่หน้าแก้มยาวันเจ้าไปอยู่ฟ้าก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้วันเจ้าไปเล่นกลางโคกไปไล่นกกันโดกแลกกาเว้าควรเจ้าไปนั่งเหงาอยู่ใต้ห้องไม้ก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะควร ควรกำเนิด32ให้มาอยู่พ้องในเนื้อ ควรหัวให้มาอยู่หัวปักปิ้นเก้าน้ำมันเก้าท่าหอมควรขนและควรคิ้วควรนิ้วซ้ายและควรนิ้วขวาควรมาท้าทั้งคู่เกิบแก้วอยู่รับรองเจ้าอย่าว่องฟ้าด่วนฟ้าห้องหวนให้รีบกลับมา วันตาให้มาอยู่ตาสองกำเจ้าอย่าลิงลำเด่นดูได้ให้มาอยู่ในกายทุกแห่ง ว่ามาเยอะกวน ควรแทงและควรขาก็ให้มาตาเมื่อนี้วันนี้วันปากให้มาอยู่ปากอย่าเพื่อจมหลงไหล วันหัวใจเจ้าอย่าได้พาเที่ยวพ่อแม่เจ้ายังคิดน้อมเหนียวว่าหนา ให้เจ้ามาเร็วไว้เมื่อนี้วันนี้เดินควรลูกเต้าเข้ามาอยู่ในงานควรปีเดือนให้มาเต่าควรเกียรติเก่าและเกียรติสาก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะควรเลย ควรเจ้าไปเที่ยวทำอยู่คูหาน้ำนาค่าพุทธนาคควรเจ้าว่ามาไปแต่พื้นเจ้าพุ่มมีภาคลอยเงือกเอาควร ว่ามาเยอะควร ขวัญแข้งให้มาอยู่แขนเป็นแถวขวัญแอวและท้องน้อยขวัญนิ้วก้อยให้มาสอดสุแฟนขวัญคอข้างและไรนาให้มาหูเจ้าอยู่ประจำมาเยอะกว่า วันจะมาฮอดแล้วเจ้าจะได้เที่ยวไปตามมันค่าและเหี่ยวไหววันจะมาฮอดแล้วเจ้าจะได้ไปเที่ยวบ้านกินเหล้าดองหมูใต้ถุงถึงเดือนมืดเจ้าจะได้เที่ยวเล่นกลางเว้นเจ้าจะได้เที่ยวคำเดือนดำเจ้าจะได้เที่ยวเล่น
สายตานะครับมาเป็นเกียรติมาให้ความสำคัญในมือนี้ ผมก็ดีใจก็ได้นะครับให้ว่าภาพผูกกันครับให้ว่าภาพผูกน้ำแน่ให้ว่าภาพผูกก้อนนะครับให้ว่าภาพผูกก้อน เอาไม่ต้องเฝ้านะครับเลี้ยงกันมานะครับเจอละคนนะครับเอาเมื่อนี้นะครับขอบอกแค่คุณหมอเพิ่นจะหน่อย ขอขอบคุณพี่น้องนะครับมากหน้าหลายตาเพราะว่าจะเป็นอสมก็ดีหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ดีมาหลากหลายหมู่บ้านนะครับมื่อนี้มาให้ความสำคัญมาเป็นเกียรตินะครับมาเป็นเกียรติให้กับทางคุณหมอเพิ่น มาร่วม จัดงานเลี้ยงส่งนะครับผูกคอต่อแขน มื่อนี้เป็นสิริมงคลให้กับคุณหมอเพิ่นเด้อนะครับไปรับราชการหน้าที่การงานนะครับจะให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับให้โยนนู่นยิ่งขึ้นไปมีแต่คนนำหน้าถือตานะครับมีแต่ความดีของสู่ครอบครัวนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนหลักคุณหมอก็ดีนะครับให้มีร่างกายแข็งแรงพลังไม่สมบูรณ์นะครับให้สมหวังความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดที่ปรารถนาสิ่งดีๆขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับเอามือนี้พี่น้องนะครับผูกคอต่อแขนให้จังๆจะไปสองใบก็เป็นยัง ก็ดีกว่าเนาะเอาว่ากันไปครับในส่วนนี้ ในส่วนหนึ่งเพิ่นก็ ที่ได้ดำเนินการนะครับ ต้อนรับพี่น้องผู้มีเกียรติมาร่วมงานนี่แหละนะครับเป็นอาหารการกิน จะให้เพิ่นได้ลำบากหลายแต่เขาคือทอดเพิ่นนี้นั่นนะครับเข้ากับซอยเพิ่นเท่าที่สิซอยได้คนซอยกันนะครับว่าได้ซอยอย่างมากมายหรอกนะครับคนหักกันเนี่ยนะครับซอยกันมาเนี่ยไม่ได้ซอยอย่างมากมายหรอกครับส่งจิตใจสิ่งดีๆส่งกระแสจิตที่สิ่งดีๆให้กันและกันก็ยุ่งอีกแห้งละครับไทยก็ต้องขายมือขายเลื่อนละนะครับถ้ามีผู้หักผู้หอมหลายนะครับไม่มีแต่สิ่งดีๆทำสู้นะครับเพื่อคุณไว้นะครับ ฉะนั้นสิ่งดีพวกนี้อะไรสิมาลงเพียงได้นะครับพี่น้องให้ทำความดีไว้นะครับ ผู้เราพักกันเตือนว่าล่ะ ประเภทรู้นะครับบางเดือนเนี่ยเรียนทั้งเพชรด้วย อันพวกไทยดูนี่ก็ได้แต่ว่าได้ แต่ว่าได้เขากล้อง เลือดไหล อันนี้ไม่ได้ว่าเอาให้พี่เนี่ย จะได้หลายลูกทำภาพที่เป็นคนว่า ครับในขณะนี้นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับมาหลากหลายส่วนงานนะครับบ่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน บ่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนนะครับหลายเพราะว่า หน่วยงานราชการการอื่นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็งานหลักวันนี้ก็อสมขาดก็ได้กับพ่อใหญ่ๆในสามบ้านสามชุมชนนี่แหละนะครับ ที่ซื้อมาให้กำลังใจกับลูกกับหลานหรือว่าคุณหมอเพิ่นคุณหมอก็เคยบอกเคยจ่าเคยยิ้มเคยหัวใส่กับพี่กับน้องนะครับถามว่ามันทดแทนบ่บอกครับเงิน100 200บาทอีกส่วนหนึ่ง เพิ่มจิตใจกันไปนิดนึงคือหรอกนะครับ มาทอก็คิดพอ มาทอก็คิดถึงกันดอกนะครับ กันผมเป็นหมอสายันผมอดไห้ก็ได้นี่นะนะครับเขาผูกแขนไห้ไปดูว่าไอ้ก็จะมาได้เดี๋ยวเนี่ย มันสิงามคือก่อนมาท่านไห้ว่านะอย่างเพิ่น ขอบคุณในร้ายเลยนะครับเพราะว่าที่เป็นผู้นำก็ดี มาตะมู16มาตะมู7ไกลๆสุดขอบเขตในตำบลเพิ่นก็มีนะครับ มีส่วนร่วมเบิดด้วยความเป็นพ่อเป็นความหักกับคุณหมอเพิ่นนั่นแหละนะครับเอาคนใหญ่ก็ดีเด้อ มาผูกคอต่อแขนนะครับเป็นสิริมงคลให้กับคุณหมอเพิ่น เป็นว่าปฏิญญาที่อยู่ใส จะให้มีแต่แนวดีๆกับสู้ครอบครัวเพิ่น มีแต่แนวดีๆกับสู้ครอบครัวเพิ่น มันคอยเป็นไปแล้ว ผู้พอบ้านเขาร้อนน้ำหนักเขาก็ต้องไปก้าวว่าครับ ขับเคลื่อนในสิ่งไหนที่มันสะดวกรวดเร็วแล้วสมบูรณ์เขาเอามาทำรวดคู่มือนะเอาสิมาซื้อซ่าอยู่อะไรนะครับอันนั้นมันเป็นสมัยเก่า สมัยรถลาววัฒนนี้นะครับรถเก่าวัฒนวิวัฒน์วัฒนเดพัฒนาขึ้นในระดับนี้นะครับคนยังไปตะเกียงอยู่ไปให้ไปหน้ายางไปเก็บเห็ดสามโคกก็เมื่อยแต่ว่าครับไปเก็บเห็ดสามโคกก็เมื่อยนะครับไปโคกแวงกลับมายางกับที่มือนี่แต่หัวตัวนะครับ ผู้ที่บอกว่าเรื่องว่ากันก็มีรถที่ก้างกับว่าไป นะครับ คนเรามันหิวที่ว่าคนบางงานก็แม่นะครับเพราะว่ามันพาไปนะครับก็จะเริ่มพาไป จิตใจก็เริ่มตามนะครับเอาผูกคอต้นแขนผู้ใดยังไม่ทันได้ผูกจะมาเด้อนะครับมานะครับ จะมาเดี๋ยวเสียพิธีตรงนี้นะครับเขาจะเป็นคน สื่อนักการอยู่ข้างล่างคุณหลักนะครับลองรับทำเพลงให้เป็นเกียรติกับคุณหมอผมเด้อจะไปกลับบ้านจะไหลกลับกันแล้วกันนะครับกินข้าวกินน้ำก็ผมเบื้องหน้าที่นี่จำได้เลยเด้อ มีหยัง สิตามเป็นที่เรื่อยๆ กับคุณหมอเพิ่น อีกจักหน่อยครับ ผูกแขนแล้วนี่ล่ะนะครับ พิธีตรงนี้แล้วก่อนนะครับ พิธีตรงนี้แล้วก่อน เราจะค่อยมอบให้เพิ่น เงินหลายอยู่ จะมาถือผม จะมาถือว่าผมเด้อนะครับ ผมผูกมีแต่ฝ้ายอย่างเดียวเลย เพราะว่าผมบ่มีเงินอยู่ ให้ผู้มีจอยผูกละ เห็นสีจางๆ แล้วผู้เดียวเลย ผูกไม่รู้ ผูกสุดท้ายรู้เลยนะ ผมมีเงิน มีเงินไป เอา ผูกไป ไปที่ไหนนะ ผูกเป็นผูกหัวเลย ต้องไปกัน ไปเที่ยว ไปเที่ยว ถูก เอาถูกใช่ไหม ถูก ครับ ถ้าปัจจัยนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะแม่นว่าเป็นเรื่องที่เฮาสิบ่ผูกพันคน ความบ่หวังนะครับ เป็นสิ่ง ทุกมื้อนี้มีอันนี้หมดมาซื่อๆ นะครับ แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่อีหลีนะ บ่มีในส่วนนี้นะครับ มีแต่ฝ้าย เป็นฝ้าย เป็นไฟเท่านั้นนะครับ ทีนี้ต่อไปมันมีเท่านี้นะครับ มีแต่รถมาจากคนละพันคนละนะครับ ผูกไปข้างหลังนั่น ผูกไปนั่น กินข้าวโพดข้าวโพดนั่น อยากจะไม่ได้กินเนาะ อันทั้งโคราชเนี่ย อันบ้านทั้งโคราชเนี่ย อยากจะไม่ได้กิน กินซะประมาณนั้นเลยทีเดียว เนี่ย ถามเข้าไปทุกที่นะ ไม่เรียกชื่อมันเป็นไร ครับ ขอให้อยู่ดีๆ เด้อ คุณหมอ